สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสีซับพนมค่ะ ซึ่งเป็นบอนสีใบแปลกๆ แต่รูปร่างสวย กระดูกเส้นร่างแหเขาจะเป็นเขียวขี้ม้า หูฉีกถึงสะดือ ซับพนมเนี่ยโดยปกติแล้ว เขาจะออกสีชมพูนะคะในใบ แต่เนื่องจากต้นนี้เขาอยู่ในตู้อบ แสงไม่พอเขาก็เลยกัดสีออกเป็นสีขาวๆ แต่กระดูกเส้นรังแหชัดเจนมาก เขาเป็นบอนที่สูงใหญ่ ก้านออกสีเปลือกมังคุดใช่ไหมคะ แล้วก็ใบดกค่ะ แต่เนื่องจากซับพนมเนี่ยเป็นบอนสีที่แผงง่ายมาก จึงต้องขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อเท่านั้น ถ้าเราผ่านะ เขาจะแผลงไปจากต้นแม่คือไม่เหมือนต้นแม่เลย เพราะฉะนั้นต้นเนี้ยมีคนมาถามป้าสุว่ามีไหมป้าสุต้องรอกับให้เขามีหน่อเท่านั้นถึงจะแยกได้นะคะ ซับพนมสวยๆค่ะ